สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปดูตัว wildtrak ค่ะ สีดำทรงพลังมากๆค่ะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันสีดำ คันนี้จะว้าวขนาดไหน ติดตามชมกันเลยค่ะ คันนี้หล่อมากๆเลยค่ะเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นแบบแรปเตอร์ค่ะ FORD สีดำล้วนค่ะ คุณภาพออฟโรดชิ้นส่วนออฟโรดของนุ้ยทั้งหมด คุณภาพพรีเมียมทุกชิ้นเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับไฟอัจฉริยะค่ะ Performance แอล อี ดี ค่ะ เปิดปิดอัจฉริยะนั่นเองค่ะ คือรถคนที่สวนมาจะปิดให้อัตโนมัติค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้ค่ะมีระบบ Stop and Go ค่ะ ขับขี่ขั้นสูงจากฟอร์ดเลยค่ะ เรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถของเราค่ะ มาพร้อมกับซุ้มล้อค่ะ แบบเรียบค่ะ พรีเมียมมากๆค่ะ ดูแบบดีมากๆค่ะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถ แล้วก็รองรับล้อยางที่เราแต่งมานั่นเองค่ะ เรามาดูช่วงล่างด้านล่างกันบ้างค่ะ ตัวนี้นุ้ยนำเสนอเลยค่ะออแม็กฮอตไทค่ะ ตัวนี้ของแท้ค่ะนำเข้าจากอเมริกาเลยค่ะ ตัวยางค่ะ เป็นยาง เอ เอ็ม พี ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แอม ค่ะ ซีรีส์ยาง สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะหล่อมากเลยค่ะ ความลึกของออฟเซ็ตคันนี้ค่ะ ลบสิบเก้า ค่ะ แต่งจบกับนุ้ยพระนครค่ะ มี feedback กลับมาแน่นอนค่ะ ตัวนี้ขึ้นยกขึ้นจากเดิม สอง นิ้วด้วยกันค่ะ ตัวนี้เป็น bi-turbo ค่ะ นี่ค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ แรงแล้วทรงพลังมากๆค่ะ ตามนุ้ยมาเลยค่ะ นุ้ยจะพาไปดูข้างหลังตัวรถ ตัวนี้ค่ะ เราดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ตัว สี่คูณสี่ เลข สี่คูณสี่ ไหมคะ เป็นตัวธรรมดาค่ะ มากเลยค่ะ แต่ว่าให้ความทรงพลังกับตัวรถมากๆค่ะ อย่างเช่น wildtrak แล้วก็ สี่คูณสี่ ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มากับไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นกระบะท้ายแบบผ่อนแรงค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะเปิดให้ดูค่ะ ว่ากระบะท้ายผ่อนแรงของนุ้ยใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่าคะอ่าด้านหลังของตัวรถค่ะ ใช้งานพื้นที่ใช้งานกว้างขวางค่ะ สะดวกสบาย เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับตัวที่ปลั๊กชาร์จค่ะ ตัวด้านหลังค่ะ ไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์หรือ สี่ร้อย วัตต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันบ้างค่ะ ว่าภายในตัวรถจะกว้างขนาดไหน ติดตามชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นการใช้งานค่ะ
อันนี้ เราไม่ได้โฆษณา
ตัวนี้ค่ะเป็นพวงมาลัยของเราค่ะปรับได้ขึ้นลงเข้าออกนะคะ
เรามีความเป็นอยู่สบาย
ยื่นเข้ายื่นออกค่ะ ปรับให้เข้ากับสรีระสรีระในการขับขี่ของเราได้นั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายสั่งการได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วค่ะ เลือก สั่งการได้ทั้งหมดค่ะ ตัวนี้เป็นล็อกความเร็ว Stop and Go โหมดขับขี่ขั้นสูงจาก FORD ค่ะ สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้ค่ะ ก็จะบอกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของตัวรถจากตรงนี้ค่ะ หน้าจอของเราค่ะ ตัวต่อไปค่ะ หน้าจอตรงกลางค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ สามารถสั่งการตัวรถได้ทั้งหมดค่ะ จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ การตั้งค่าการควบคุมนะคะ ตัวรถการขับขี่ ข้อมูลทั่วไปหน้าจอสามารถสั่งการได้จากตัวนี้ค่ะ ตัวไข่ปลาค่ะ วิทยุโทรศัพท์ มีเดีย Apple CarPlay Android Auto ค่ะ คู่มือการใช้รถค่ะ และก็ยังมี Ford Pass ค่ะ การขัดสั่งสตาร์ทรถ ในระยะไกลค่ะ สามารถเปิดแอร์ให้แอร์เย็นฉ่ำได้ค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะเล่นโหมดตัวขับสี่ให้ดูค่ะ ตอนนี้เรามีโหมดทั้งหมด หก โหมดค่ะ ตัวนี้เป็นโหมดปกติค่ะ คุณลูกค้า เป็นโหมดปกติค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นโหมดของตัว การประหยัดค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ โหมดลากจูงนะคะ ลากพ่วงค่ะ ตัวนี้ถนนลื่นสามารถปรับได้เลยค่ะ เปลี่ยนเป็นระบบขับสี่แล้วค่ะ โคลนล่องค่ะ หน้าจอก็จะบอกค่ะ ตัวนี้ก็จะบอกมุมมองค่ะ เวลาเราขึ้นเขาก็จะบอกข้างหน้าเราสามารถขับไปได้ไหมค่ะ บอกสรีระต่างๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นดิฟล็อกไฟฟ้าด้านหลังค่ะสำหรับตัวขับสี่ค่ะ โคลนล่องค่ะ ลากพ่วงค่ะ โอเคนะคะ ถนนลื่นลากโคลนนะคะ ดินทรายค่ะ ก็ปรับได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ใจข้อเสนอสุดพิเศษกับนุ้ยพระนคร ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าแต่งสองแต่งสามเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ นุ้ยพระนครจัดให้ได้หมดค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่ เพราะนี่คือนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะกับคลิปนี้สวัสดีค่ะ